ม
สวัสดีครับ
<laughs> พี่แซมมาแล้วนะคะ แซมตอนนี้อายุเท่าไหร่อยากให้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
อ่าโอเคครับผมชื่อเกษมนะครับอุศนากรกุลนะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้อายุห้าสิบสี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบสี่ปี แข็งแรงมากเลย สำหรับพี่แซมมีอะไรพิเศษที่อยากจะแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆทราบบ้างคะ
ครับผม โอเคนะครับก็เริ่มเริ่มแรกๆเลยนะฮะก่อนที่จะรู้จักไอ้ตัว Reserve เนี่ยอ่าก่อนหน้านู้นน่ะผมมีโรคประจำตัวเป็นโรคเขาเขาเรียกว่ากรดยูริก
อืม
กรดยูริกเยอะหรือไม่เรียกสั้นๆว่าโรคเก๊าท์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไอ้โรคตัวนี้ผมก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลอ่า
อืม
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับไปตรวจปุ๊บไปเจอเป็นโรคเก๊าท์หมอเขาก็จะให้ยามาให้ยามากินทุกๆสามเดือนนะฮะ
ค่ะ อืม
ผมผมก็ไม่อยากจะกินยาเพราะว่าหนึ่งผมมีสุขภาพเกี่ยวกับไอ้ไอ้ตัวโรคตับกับโรคไตด้วย
โอ้ เรามีโรคประจำตัวอยู่
คือ ผมศึกษาไอ้ตัวยาที่คุณหมอให้มาเนี่ยมันจะไปทำลายตับทำลายไตนะฮะ
ค่ะ
ผมเลยก็หลีกเลี่ยงจะไม่ไม่ไม่ทานแต่ก็ทานนะทุกๆสามเดือนตอนนั้นเพราะว่าโรคเกาต์เนี่ยมันมันปวดมันก็ต้องทานยาแล้วก็มีวันหนึ่งอ่ะผมไป
อืม
search หาในอินเทอร์เน็ตน่ะไปเจอผลิตภัณฑ์ของบริษัทเจอเนสผมก็เปิดใจด้วยไอ้ตัว
ค่ะ
Reserve ตัวนี้
อ่า
นะฮะ โดยการกินกินกินเดือนแรกรู้สึกผมจะกินเช้าเย็นเลยนะ
ค่ะ
ทำให้อาการปวดของโรคเกาต์ผมอ่ะหาย
อืม
ซึ่งมหัศจรรย์มากๆเลย <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นน่ะพอได้กินไปต่อเนื่องทุกวันนี้ผมไม่ได้ทานยาของคุณหมอละ
โอ้
ก่อนหน้านู้นผมเป็นโรคเกาต์สองปีแล้วผมมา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 เจอตัวไอรีเซิร์ฟเนี่ย
ค่ะ เจเนสแล้วก็ดูแลตัวเองกับเจเนสมาเจ็ดปี
เจ็ดปี อ่ะฮะใช่
อ๋อ อ๋อ
ตลอดระยะเวลาที่ผมกินในตัวนี้ยาหมอผมไม่ได้กินแต่ผมมากินตัวนี้แทนแทนแทนและดูแลสุขภาพด้วยครับผม
ค่ะ แทนยาเลย ค่ะ
ใช่ครับ
ความทรมาน ความปัญหาของเกาต์เนี่ย ที่เราอยากจะบอกเนี่ยมันคือมันถึงขั้นไหนคะ
โอ้ทรมานมากๆเลยนะฮะคนไม่เป็นไม่รู้หรอกครับ <laughs> คนไม่เป็นไม่รู้
อ๋อมัน มันปวดระดับไหนพี่
มัน ก็ปวดถึงขนาดเดินไม่ได้เลย
โอ้โห
เดินเดินไม่ได้เลยครับ
ค่ะ แล้ว แล้วปวดเนี่ย เรา เราปวดบริเวณไหนมั้งคะ ข้อไหนบ้าง หรือว่าทุกข้อ หรือว่าเฉพาะข้อขา
ก็ จะเป็นเป็นเป็นที่ข้อข้อเท้าเป็นข้อที่ข้อเท้านะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นที่ข้อเท้านะคะอ๋อ
ครับ แล้วก็มันจะลามลามมาถึงตรงตรงสะโพก
โอ้โห
สะโพก
มันก็มีผลต่อการยืนเดินหมดเลยนะพี่นะ
ครับผม ใช่ เดินไม่ได้เลยเดินไม่ได้เลยแล้วก็พอเดินไม่ได้วันนั้นก่อนที่ยังไม่ได้เจอ
โอ้ นั่งปวดไหม อ๋อ
Reserve นะครับ
ค่ะ
พอเวลาปวดปุ๊บ วันนั้นน่ะอ่าตอนนั้นน่ะผมยังค้าขายอยู่ที่มามาบุญครองอยู่
ค่ะ
พอปิดร้านปุ๊บผมต้องรีบไปหาหมอเลย
อืม
ถ้าไม่ไปหาหมอวันนั้นน่ะจะเดินไม่ได้เลย แต่ก็ต้องต้องไปต้องไปหาหมอเข้าห้องฉุกเฉินเลยครับ
ค่ะ โอ้โหต้อง
เพื่อที่จะไปฉีดยา ไปฉีดยา
อ่า ค่ะ
ฉีดยาแล้วก็ไม่ให้มันปวดอ่า
อืมก็คือต้องให้ไม่แบบ
อืม ครับผม
ระงับความเจ็บปวดตรงนั้นซะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอได้มาเจอตัวนี้ปุ๊บก็โอเคเลย
เรากินนานแค่ไหนพี่เรากินนานแค่ไหน
ดี หมายถึง
รีเซิร์ฟ
ยาเหรอครับ
ใช่ Reserve ค่ะ
Reserve Reserve นี่ตั้งแต่มาทำเจเนส กินมาตลอดเลยครับ
ค่ะ
เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซอง
เอาพี่เบิ้ลเลยนะ
วันไหนปวดมากๆวันไหนปวดมากๆนะครับ หรือว่าวันไหนเพลียมากๆคืออ่อนเพลียมากๆก็
อืม ค่ะ
ทานสามซองนะครับ
โอ้แล้วคราวนี้เนี่ยด้วยความว่าพี่ทาน
ครับผม
Reserve เนี่ยพี่ทานนานแค่ไหนพี่ถึงเห็นผลว่าโอเคฉันตัดสินใจละรักษาดูแลตัวเองกับ Reserve นี่แหละอืมนานแค่ไหนคะถึงอาการถึงดีขึ้น
นานแค่ไหนแค่แค่ระยะเวลาแค่สิบวันเท่านั้นก็ดีขึ้นแล้วครับ
หู
ดีขึ้นแล้วมหัศจรรย์มากๆจริงๆครับนี่เรื่องจริงเลยครับ
พี่พูดเล่นเปล่า <laughs> จริงนะ สิบวันสิบวันตอนนั้นพี่โดบยังไง
จริงๆครับ สิบวัน ก็กินเช้าเย็นเช้าเย็น
โอ
เช้าเย็น
้ แล้วกรดยูริกเนี่ยเราไปเช็คอีกทีเนี่ยมันลดลงมั้งไหมคะ
ลดแล้วครับไม่มีแล้วครับมหัศจรรย์มากๆเลยครับผมมหัศจรรย์มากๆเลย
โอ้ ดีใจด้วย โอ้